โอเคมาฮอดนี่ก็จะเป็นห้อมคันไดยนต์เนาะ นี่ ทางห้อมแต่เก่า อ้ายเอาขนมมาให้เด้ กินเนาะ
ผักขนม ไปเอาอันนั้นอยู่ที่ไหน
ฮะ
แต่ว่ามาลำยอกลำไย
ไงวันป้าว่ามาบ้านดงพุง
ก็จะได้ของนายเชลนะเนาะบ้านนั้นบนมึงไปเอาฮะ
บ้านทอง
ตัวว่าโห้ยแล้วก็บ่จัก โอ้โห หลาย นั่นโอ้โห
จ้าไปไหน
เอาเข้าบ้านพุ่นแล้ว
สบายดีทุกคนสบายดีพ่อพี่น้องของไปเบิดทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวไม้หน้าตินบ้านคือเก่าเนาะโอเคทุกคน คลิปนี้ก็สิมาดำนาซอยน้องเนาะ หลังจากที่เรา บ่ได้อัพคลิป เฮิงประมาณ 7-8 มื้อประมาณอาทิตย์ปลายพุ่นละทุกคนเลย โอเคทุกคนเราก็แล้วหน้าแล้วเนาะดำนาไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะ เราก็บ่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็ บ่ได้อัพอิหยังลงโซเชียลอิหยังต่างๆปานใดหั้นนะ ก็มื้อนี้ก็สิมาลงคลิปแบบ จริงจังแบบสม่ำเสมอแบบคือเก่านะ เนาะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตาม เบิ่งตอนต่อไปเนาะมื้อนี้เอามา นี่ล่ะ มาอยู่ทุ่ง ถือว่าเป็นทุ่งที่แบบ ใหญ่แล้วก็กว้าง กว้างสุดหูสุดตาเนาะมัน มีหลายเจ้าหลาย ผู้หลายคนหั้นนะเป็นเจ้าของในพื้นที่แห่งนี้นะ ปะเราก็สิไปดำนาซอยน้อง ซอยพริกไทยอะล่ะทุกคนเอ้ย หว่านมื้อซืนนี่ยังประมาณ 4-5 ไร่นี่ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิแล้วบ่มื้อนี้นะ เนาะ โอ้ หลายคนก็ยังบ่ทันไปแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่ง นำกันเนาะ เดี๋ยว นี่ล่ะทุกคนเลย ส่องเป็นหน้าบ่ไม้หน้าแม่เฒ่าก็หักก็แล้วว่านนี่เนาะ มื้อนี้เอามาซอยน้อง นี่ล่ะ บรรยากาศ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ
นี่เลยเด้ นี่ไอ้ฮัก ไอ้ฮะ
โอเคทุกคนตอนนี้หากาดำแล้วละเนาะ หากาหุ้มให้นึงเนาะ อย่างหน้าซองให้ นี่ พริกไทยกำลังขาดดำเนาะให้นี่ก็เลย วันนี้พริกไทยจะได้ลายให้แล้วปกตินะมัน ปกติพริกไทยได้มือละให้เนาะมื้อนี้เฮามาได้มือละ น่าจะเอาซองสามให้ อย่างตะกร้าให้นึงเนาะ นี่ก็มีคนมาไทยให้เนาะพอน้องคุณ นี่เพิ่นกำลังไทยให้ เอ๊ะ พริกไทยกำลังขาด สุดยอดสุดยอด มาบอนนี่ก็สิเป็น หน้าซาวเนาะ พ่อเรากำลังขุดขันติดขันหน้า เป็นหน้าเลยให้นี่นะ นี่เนาะ นี่ก็เป็นเทงเพิ่นเนาะทุกคน เทงที่เอามาย่อ คลิปตอนส่ง เอาลงคลิปไว้อยู่เนาะ นี่ ยังบ่ทันได้ฟ้าหยังจากเธอเนาะ เพิ่นเอาพยางเฮ็ดเอาฟากอะ นี่เนาะทุกคน โอ้ บรรยากาศครึ้มมืดเนาะ ดำนาต่อ เป็นได้ฟื้นบ่สิแล้วหน้าล่ะ ฮะ
อืม
ดีใจแฮง
อืม
โป้ ลงดำลงดำ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ไถตะกร้าแล้วเนาะ แล้วต่อมื้ออื่นประมาณน่าจะสิแล้วอยู่มื้ออื่น นี่ ก็จะเป็นจงหนทางรถ ค่ำแล้วเนาะ นี่บรรยากาศตอนแลง ทุ่งนาพริกไทย ไทยที่เข้า ไปนอนบ้านบ่พี่
อืม
ก่อนเลย
ฮะ
ย่างก่อน ค่ำเนาะมื้อนี้ก็ได้มาคนเดียว นี่ก็บ่ได้มา แล้วจากไฮ่ว่ามื้อนี้นะ ได้สามไฮ่ ยังสอง ยังนาตัวเพิ่นเฮ็ดใหม่นี่ล่ะ มื้ออื่นก็สิมาดำตะกร้าเนาะตอนเช้าก็ นี่ธงงามพี่ ธงไผซื้อให้นี่
เฮ็ด
ยังไว้ ยังไว้ ค่ำละ จักโมงละ หากะ 6 โมง
จักหกอะไร
ไอ้ลาดมาก้านอยู่นี่บ่ครบนะ
มันมาอยู่นี่
ได้หลายบ่ คือบรรยากาศยามแลง ผู้ลางคนกะยังบ่ทันได้ขึ้นเนาะ ส่ำนี้นะ เขาเจ้าเฮ็ดเวียกอันนั้น เฮ็ดเวียกทนเนาะ ประมาณมืดจนบ่เห็น จนบ่เห็นฮุ่ง มืดจนว่าบ่เห็นหยังเลยนะ เขาจั่งขึ้น ตอนเช้าก็เขาลงแต่ดึก บรรยากาศยามแลงนี่กัน วิว ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา โอ้ ผู้ยังไถอยู่ก็มีเนาะ ไถแล้วก็ขุด ซ่อมฟางซ่อมคานไว้ ตอนเช้าก็เขาสิมาดำแต่ดึก สิมาคาดไว้แต่ดึก โอ้ มื้ออื่น นาพริกไทยน่าจะสิแล้ว มื้ออื่นนี้ได้ฆ่าไก่เนาะ พ่อจับไก่มาแต่นา มื้ออื่นนี่จักสิเฮ็ดเมนูหยังยังบ่ฮู้เนาะ
ก้อย
ก้อยไก่บ่ เออ ก้อยไก่ พริกไทย พริกไทยไถ แล้วก็คาดคนเดียวคือเก่า ตามที่เฮาได้เว้าล่ะ เพราะว่าเฮ็ดนาทอสองเนาะกับแม่ พ่อก็ไปเลี้ยงควายเนาะ ไปเลี้ยงควายอยู่นาภูบ่อนเฮาพาเมียไปดำซอยล่ะ ตอนเช้าเพิ่นยังได้ดำนำ บัดสายมาก็พริกไทยได้ฮับคาดไถคนเดียว ถือว่าเก่งเนาะส่ำนี้นะ ปีหน้าใหญ่กว่านี้พริกไทยกะ ผมก็ยาวละ อ้ายก็บ่ค่อยได้มีโอกาสพาไปตัดผมจักเทื่อ เอา โอเคทุกคน ขอบใจทุกคนเนาะ สำหรับเบิ่งวิดีโอนี้จนฮอดจบ สำหรับใผที่มักวิดีโอแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ไว้เนาะ ก่อนอื่นก็ขอบใจทุกคนเนาะที่เบิ่งจนจบ งูหยัง
งูนะ
ตกใจเบิ่ง แล้วพ้อกันคลิปใหม่เนาะทุกคน ขอบใจเนาะที่เบิ่งคลิปนี้กะ